ดวงรายสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ มาดูกันนะว่าอาทิตย์นี้ชาววันอาทิตย์จะ ต้องระวังและมีอะไรให้ชื่นใจกันบ้างนะคะ เจ้าชะตา เออละมุนมาเฉียวนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะ อืม ท่าทางจะมีการตัดสินใจมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ อาทิตย์นี้ชาววันอาทิตย์ โอ้มีแต่ไพ่ถ้วยขึ้นมาทางนั้นเลยเนาะ ระวังคนบริวารรอบกายรอบตัวหรือคนสนิทเนี่ยไม่สบายเจ็บป่วยได้นะคะ ชาววันอาทิตย์นะ ภาระยังคงหนักอยู่เนาะ อืม ดูซิไพ่ใบสรุป โอ้ ให้ระวังวางแผนวางแผนเกี่ยวกับเรื่องเงิน รัดเข็มขัดเรื่องเงินเอาไว้ให้ดีนะคะ ชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้นะ อาจจะเป็นช่วง จังหวะช่วงสิ้นเดือนด้วยนะไพ่เขาเตือนมาว่าขึ้นตำแหน่งในสำคัญให้ระวังวางแผนวางแผนเกี่ยวกับเรื่องเงินให้ดี การงานก็สลับหมุนเวียนได้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวงานสบายบ้าง ช่วงไหนงานหนักก็หนักบ้างนะคะ ช่วงไหนนิ่งก็นิ่งเนาะ อืม จะเจ้าอารมณ์หน่อยนะ ชาวอาทิตย์อาทิตย์นี้นะ อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้ดังใจเนาะ การเงินเนี่ยยังหมุนอยู่นะจ๊ะชาววันอาทิตย์จ๋า การเงินยังต้องหมุนอยู่นะ อย่างที่หมอจูนบอกเนาะ คงต้องรัดเข็มขัดเอิ่มรัดเข็มขัดเข็มขัดรูสุดท้ายแล้วค่ะหมอจูนเจาะเพิ่มอีกหนึ่งรูนะคะ <laughs> แนะนำให้หมอจูนแนะนำให้เจาะเพิ่มอีกหนึ่งรูนะคะ นะ เออ แบกภาระไว้เต็มบ่าเต็มไหล่เลย ยังไงสู้ๆนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะที่รักนะ เอ่อ งานเงินความรักความรักเนี่ย มันยังคงนิ่งๆนะคะ มีพลังงานว่านิ่งๆ มีความรักให้นะคะ คนรักมีความรักให้แต่ไม่มีตังค์ให้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ มีอารมณ์ประมาณนี้เนาะ ความจริงๆแล้วชาวอาทิตย์ก็อยากจะมีสายเปย์นะ จริงๆแล้วชาววันอาทิตย์ที่เป็นสายเปย์คนหนึ่งเลยนะ นะคะ อืม เป็นคนที่เวลาคนรักอยากได้อะไรเนี่ย คนชาววันอาทิตย์เนี่ยจะจัดหาสรรหาให้นะ อย่างไม่อิดออดเลยเนาะ แต่ตอนนี้ดูท่าทางแล้วคนรักของชาววันอาทิตย์เนี่ยมีความรักมาให้แต่ไม่มีเงินมาฝากนะคะนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อาทิตย์นี้นะ ฮึบๆไปนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะ งานเงินความรักสุขภาพสุขภาพชาววันอาทิตย์ให้ระวังหน่อยนะคะ ช่วงหลังบ่าไหล่ปวดขานะ แข้งขาหัวเข่าอาจจะอ่อนแรงหรือมีอาการปวดขาได้นะ แล้วก็ระวังผมร่วงนะคะ ผมร่วงเยอะมากเป็นพิเศษ ช่วงนี้แล้วก็ระวังอารมณ์น้อยๆแล้วก็ปวดช่วงไหล่เนาะ เอ่อ โชคลาภเป็นลาภปากซะมากกว่าเนาะ ช่วงนี้มีแต่ลาภปากเนาะ โชคลาภยังไม่เด่นนะ สื่อนำโชคได้แก่ทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถ เนาะระวังเลขสลับกลับกันนะแล้วก็อาทิตย์นี้เนี่ยดูเกี่ยวกับบ้านช่องห้องหับให้ดีนะคะอาจจะมี ปลวกอะไรขึ้นบ้านได้นะ เลขหน้าไพ่ได้แก่ หก สี่ สองสีแดงสีเขียวและสีทองสีเหลืองทองเป็นสีนำโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมาได้แก่ อะไรดีล่ะเนี่ย เกี่ยวกับถ้าหากว่าชาวอาทิตย์ต้องการจะประสบความสำเร็จในบางเรื่องนะคะให้ไปขอพรกับเจ้าพ่อกวนอูเนาะจะท่านจะประทานพรให้นะ นี่คือดวงชะตาของชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้นะคะ